สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ครับผมในคลิปนี้มาทำอะไรครับ
คลิปนี้นะครับผมเป็น part ที่สองของการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งพวกเราเคยทำ part แรกไปแล้วนะครับผมก็คือออกกำลังกายครบสามเดือนเนาะนะครับผมหุ่นพวกเราก็เปลี่ยนจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนจนทำให้พวกเราเห็นซิกแพคหรือว่าอกตัดนะครับ แต่ part นี้ไม่ใช่แน่นอนครับ part นี้พวกเราจะจริงจังกับการออกกำลังกายให้ให้มากขึ้นให้มากกว่าเดิมมากๆนะครับ แล้ว part นี้พวกเราก็ต้องเห็นซิกแพคให้จนได้นะครับ ผมใช้เวลาสามเดือนเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมก็จะถ่ายอัปเดตให้ฟังให้ดูเป็นทุกๆสัปดาห์นะครับผมเหมือนเดิมเนาะนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมพวกเราจะมารีวิวอุปกรณ์ออกกำลังกายของพวกเรานะครับ แล้วก็จะมาออกกำลังกายให้รับชมนิดๆหน่อยๆเนาะคือเป็นการวอร์มนะครับผมเดี๋ยวค่อยออกกำลังกายแบบจริงจังในสัปดาห์หน้าที่เราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมในอีกถัดไปต่อไปนี้นะครับ
ครับผมไปกันเลยครับ
Let's go โอเคครับก็เรามารีวิว home gym ของ พี่กันนะผมของพี่กับพี่ชายเนาะนะครับ ก็มีสิ่งต่างๆอัปเดตเพิ่มขึ้นมากมายนะครับโอเคนะครับ สิ่งที่น้องๆเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ พี่กับพี่ชายลงทุนไปหมดเกือบหมื่น นะครับ ใน home gym ที่เห็นอยู่นะตอนนี้ นะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยว่าแต่ละอย่าง มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยสิ่งที่เห็นได้คือดัมเบลนะครับผมนี่เป็นดัมเบลนะครับที่เราได้มาเนาะนะครับดัมเบลทั้งหมดนี้รวมกันนะครับผมแปดสิบกิโลกรัม นะครับแปดสิบกว่าด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่อนวม นะครับผมนวมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมี อัมบาบาโหนนะครับ อ่ะนะครับ ต่อมา นวมชกมวย <laughs> นะครับแล้วก็จะมีมานั่งนะครับ ผมเป็นมานั่งแยกนะครับ แบบนี้ปรับระดับได้ปกติพวกเราก็รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเจ้าบาโหนพร้อมมานั่งแบบนี้นะครับ เครื่องใหม่เนาะนะครับ ก็เครื่องเก่าพวกเราก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะแล้วก็รับรับมาใหม่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนะครับผม โอเคนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็ประมาณเท่านี้นะครับ ในสิ่งที่เราได้ซื้อมานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายให้รับชมกันนิดๆหน่อยๆเนาะนะครับ Let's go
โอเคนะครับผมก็นับจากวันที่ผมออกกำลังกายเสร็จนะครับ เมื่อใน part ที่หนึ่งเนาะนะครับ ก็คือหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังอีกเลยนะครับ ก็นี่คือหุ่น ประมาณนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เรื่องหุ่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะนะครับ เรามารีวิวอุปกรณ์ต่อดีกว่า เอาอะ ยังไงหึ งานเป็นยังไงตากล้องทำไมจะเอาไหม ได้ไง เอาเรื่องกับพี่น้อง Come on.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
โอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การออกกำลังกายเริ่มแรกของผมผมจะเปิดด้วยการดึงข้อนะครับ ต้องพูดแบบนี้ว่าสมัยเมื่อก่อนผมก็ดึงข้อไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ผมทำยังไงให้ผมดึงข้อขึ้นนะผมก็คือผมดึงไปเลยครับผมก็คือออกแรงดึงกระโดดดึงคือฝืนมันครับผมทำมันทุกวันเป็นประจำเดี๋ยวมันก็ได้อีกนะครับ ก็มีคลิปหนึ่งที่ผมฝึกดึงข้อเนาะเดี๋ยวเอาไว้ขึ้นให้นะครับผมติ้งคลิปนั้นแหละนะครับผมโอเคงั้นเรามาออกกำลังกายกันเลยนะครับผมจะดึงข้อนะครับผมณตอนนี้นะครับผมสามารถดึงข้อแบบคว่ำมือแบบนี้ ขึ้นมากสุดคือห้าทีแต่หงายมืออย่างนี้ผมยังไม่สามารถดึงขึ้นจนคอเลยได้นะครับงั้นผมจะดึงแบบคว่ำมือนะผมผมจะดึงสี่เซตคือผมจะดึงเข้าสุดแรงของผมนะครับผมดึงได้ห้าทีก็ห้าทีวนสี่เซตอ่ะแบบนี้นะครับเราไปเริ่มกันเลย นะครับ โอเคเองใจผมเติมก่อน โอเค ไหวก็ซัดต่อไปนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ
โอเคนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมก็คือผมจะมาเล่นอกบน โดยผมจะใช้น้ำหนัก ห้าพัน กิโลกรัมในการเล่น หนักมากนะพี่อม มาเล่นเนี่ย ก็นี่นี่น้ำหนักประมาณ ห้าพัน กิโลกรัมนะครับ เวลาขึ้นก็ขึ้นประมาณนี้ นอนลงมาแล้วก็เล่นได้เลย งั้นนี่คือท่าที่สองที่ผมจะเล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องเล่นอยู่แล้วแล้วอกบนนะครับ เพราะเล่นให้อกบนมันดูใหญ่ดูโน้ตขึ้นมา เนาะนะครับ ส่วนเวลาขึ้นก็ขึ้นเหมือนกัน เอาจริงมันไม่ใช่ ห้าพัน กิโลกรัมนะท่านผู้ชม แค่นี้มัน ห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ก็คือเราเอาไว้วอร์มได้เนาะนะครับสำหรับการเล่น ห้า กิโลกรัมหรือว่าใช้น้ำหนักน้อยๆในการวอร์ม เนาะนะครับจะเล่นท่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นอกบน
โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเล่นข้างที่สองอกบนไปใช่ไหมครับผม ต่อมาเราก็ต้องเล่นอกล่างเนาะนะครับ เพื่อให้อกเรามันดูตัดดูเต็มนะครับ โอเค งั้นผมจะเริ่มเป็นท่าดิฟคือท่าที่สามนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับผมเค้กตัวขึ้นชึบอ่านะครับ ดิฟนี่แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมไหวกี่ทีก็เท่านั้น
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.
โอเคประมาณนี้นะครับ
ท่าที่สี่นะครับผมเราจะมา squat กันนะครับ แต่ด้วยความที่ถ้าสมมติเรา squat เนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้แผ่นน้ำหนักเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีแผ่นน้ำหนักเราต้องการรู้สึกว่า squat ธรรมดามันสบายก็ jump squat เข้าไป อันนี้คือ squat ธรรมดาประมาณนี้ โอเคนะครับ jump squat คือกระโดดขึ้นมาประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าที่สี่
โอเคครับท่าที่ห้านะครับผมก็จะมาเล่น หน้าท้องนะครับผมโดยการที่เราจับแล้วก็โหนตัวแล้วก็ยกขาขึ้นมา แบบนี้นะครับไหวกี่ทีก็เท่านั้นเลยนะครับ โอเคพร้อมแล้วก็ let's go
They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ประมาณนี้นะครับ
โอเคนะครับผมก็การออกกำลังกายคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
ครับผมโอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นการวอร์มของพวกเราเนาะ นะครับแล้วออกกินต่อฮะ
พอแล้วเอาน้ำเลยมา
โอเคนะผมก็อันนี้คือว่าพวกเรามาเล่นออเดิร์ฟให้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นในคลิปหน้าเนาะพวกเราจะมาถ่ายคลิปแบบจริงจัง พร้อมออกกำลังกายแบบจริงจัง ควบคุมอาหารแบบจริงจังให้รับชมนะครับ โอเคนะผมพวกเราแค่จะมาบอกว่าในคลิปนี้เราจะมาบอกว่าพวกเราจะมาออกกำลังกาย part ที่สองแล้วนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวเองมีหุ่นดีให้จงได้เลยนะครับ ผมฝากเชียร์ฝากเป็นใจกันด้วยนะครับ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บาย
Man, never stop, never stop. There ain't no time to fall. Try to live, get it up.